กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เรากลับมากับ Fast and Serious Channel เช่นเคย กับวันนี้วันที่เน็ตกาก อันนี้คือเน็ตข้างบ้านนะฮะ เน็ตผมมันล่ม โอเค เน็ตบ้านผมมันล่ม แล้วดูการเข้า Garena นะฮะ มันจะช้า เนี่ยปกติผมคลิก 2-3 วิมันต้องเข้าแล้ว อันนี้รอตั้งนาน What the fuck in this internet อินเทอร์เน็ตข้างบ้าน เน็ตผมมันบิน แต่เน็ตข้างบ้านก็5 ขีดอยู่แล้ว เนี่ยดู นี่คือไม่ใช่คอมแน่นอนนะ เน็ตแน่นอน เราจะมา <laughs> Garena ยังไม่ขึ้นนะ เรากดเข้า Facebook นะฮะ ดูนะฮะ หมุนติ้วติ้ว ติ้วเป็นอะไรที่ช้ามาก เราจะมาแชร์ประสบการณ์ เน็ต TOT นะฮะ ความเร็ว high speed มาก high speed มาก โอ้ย นี่ไง Garena กูเพิ่งมา อยากจะเล่นเกมอะไรก็เล่นไม่ได้ โอ้ what the fuck ขนาดเข้าเฟซเข้าอะไรพวกนี้ยังเข้าไม่ได้เลยเนี่ย อะไรอ่ะ โอ้เจอเน็ตแบบนี้ ในเวลาแบบนี้ที่อยู่บ้านคนเดียว แย่มากครับ เราจะทำอะไรดี ปิดเน็ตแม่งเลย เราจะมาเล่นไดโนเสาร์น้อยกันดีกว่า ไดโนเสาร์น้อย เล่นได้ไหม ปิดเน็ตแล้วก็กดแบบนี้นะ นี่ออกไปอย่าใส่ใจมัน เราจะเล่นไดโนเสาร์น้อยกัน อู้ว่ามีไดโนเสาร์ เราจะมาเล่นมันกันนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ วิว เอ้ย เมื่อกี้มันบ้ามันบัก เอ้ย เมื่อกี้มันเป็นไรมันบักเหรอ แง่อุ้ย เฮ้ย ตอนย่อมันกระโดดไม่ได้เฉยเลย อ๋อ โอเค ย่อ ย่อจะเป็นการวิ่งเร็วมั้ง โอเค เก็ตละ อ๋อ กดลงจะเป็นการก้มหัวเพื่อวิ่งเร็วนะฮะ มันก็อยากกด กดมันจะทำให้ยากต่อกัน เอ้า อุ้ย อะไรเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ พื้นฐานมาริโอ จืบ มาริโอก็บ้าแล้ว จืบ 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 ปึ๊บ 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 จืบ บอกเลยว่ากดคีย์บอร์ดดังมาก อะไรขึ้นเนี่ย โอ้ มัวแต่มอง อันตี้ไวรัสอัปเดต โอ้ย รู้สึกเซ็ง เน็ต เอ๊ะ อะไรทำครับ เฮ้ย มันไม่ได้แล้วอะ ตอนนั้นยังได้อยู่เลย จำได้เวลากดแล้วเปลี่ยน กดกระโดดแล้วเปลี่ยนหน้ามันจะบินอะ มันจะบินลอยแล้วร่วงลงมา แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วอะ เซ็งเลย เอางั้นก็ อำลากับเด็ดที่ช้ามากนะครับ เอาเป็นว่าเราจะลองคอนเน็กไปอีกครั้ง <laughs> เราจะลองคอนเน็กมันอีกครั้งนะครับ พอคอนเน็กเสร็จก็กดเข้า Facebook อีกครั้ง ก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตอนแรกนะ ช่วง2วันที่ผ่านมาเน็ตมันช้าลงอย่างหนักมาก แล้วพอถึงวันนี้มันก็เป็นแบบนี้นะครับ ตอนแรกปกติผมก็ดูได้ HD อะไรปกตินะ เฟซเกมเล่นลื่นไหลเยี่ยงกับสายน้ำ มันก็ไม่ลื่นมากหรอก แต่ก็ถือว่าเล่นได้ พอช่วง2วันนี้ก็หลุดหลุดติดติดเริ่มหลุดหลุดติดติดไม่กล้าเล่นฮอนเลย เดี๋ยวหลุดกลางคันนี่ร้องไห้ เอ็มมา ยิ่งน้อยๆอยู่ เนี่ย แล้วพอถึงตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ใครมีวิธีทำให้เน็ตมันดีขึ้นก็แนะนำกันได้นะครับ ถึงตอนเน็ตดีผมก็จะได้ลงคลิปนี้นะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ วันเน็ตดีแล้วคุณจะเห็นคลิปนี้นะครับ แปลว่าวันนั้นเน็ตผมดีแล้ว วันนี้ผมดูไว้นะ 8 เดือน 3 แล้วผมลงวันไหน <laughs> เดี๋ยวรู้กันนะ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ